ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พวงมาลัยรัก มนต์รักพวงมาลัย พรีเวดดิ้งสุดปัง กลางแยก คนแห่ชื่นชม สนั่นออนไลน์ เดือนแห่งความรัก มนต์รักพวงมาลัย พรีเวดดิ้งสุดปัง ถ่ายโชว์กลางแยก คนแห่ชื่นชม อาชีพไหนก็ควรได้สีชมพู กดไลค์ หัวใจสนั่นออนไลน์ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เพจ Facebook สื่อปราจีนบุรี โพสต์ภาพสุดฮือฮา เป็นภาพหนุ่มขายพวงมาลัย ควงคนรัก ใส่ชุดเจ้าสาว ยืนกลางแยก เพื่อถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง โดยโพสต์ดังกล่าว มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคัก โดยต่างเน้นย้ำว่าอาชีพอะไรก็มีเกียรติ ใครก็สามารถจัดงานพรีเวดดิ้งได้ ซึ่งทุกคนก็เข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ทั้งนี้ทางเพจได้เขียนข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าพรีเวดดิ้งมนต์รักพวงมาลัย โดยมีพวงมาลัยประกอบภาพถ่ายทำเอาคนเข้ามากดไลค์ กดหัวใจ สนั่นออนไลน์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ